สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบเจอกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ ก็มาแบ่งปันความรู้ด้านศิลปะกันนะคะ กับครูปูจุฑามาศศรีรันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นดีไซน์หรือว่าการวาดภาพคนเหมือนนะคะ ในทุกคลิปนะคะ ครูปูหวังว่าจะเอ่อเป็นประโยชน์นะคะสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ วันนี้นะคะครูปูจะมาวาดรูปนะคะ ด้วยดินสอกด สี่ บี เหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้รูปที่เลือกมานะคะ จะมาวาดรูปแบบขาวดำนะคะ คนกับสัตว์นะคะ คนกับสัตว์นะคะ ครูปูจะใช้ สี่ บี นะคะ วาดให้ดูกันนะคะ แบบ sketch sketch หน่อยนะคะ แบบง่ายๆนะคะ แล้วก็เป็นภาพของนางเอก เอ่อ ไม่ใช่นางเอกค่ะ ดาราสาวแคทเธอรีน เดอเนิฟนะคะ ดาราสาวชาวฝรั่งเศสนะคะ ที่ครูปูได้ เอ่อ วาดช็อตสั้นไปนะคะ ในตอนที่เธออายุมากขึ้น แต่นี่คือในวัยสาวนะคะ เรามาวาดวัยสาวของเธอกันนะคะ ดูเธอยิ้มสวยงามอร่ามแท้และตะลึงมากเลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาวาดกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ครูปูก็ต้องเริ่มวาดที่ตาทุกครั้งนะคะ โอ้ ไส้แบบแตกกระจุยลงมาเลย <laughs> ขออภัยนะคะ ก็เริ่มวาดกันเลยนะคะ วิธีวาดนะคะ เราจะเริ่มโฟกัสที่ดวงตาเหมือนเดิมนะคะ ครูจะร่างภาพดวงตานะคะ แบบง่ายๆนะคะ แล้วเราก็สังเกตนะคะ รูปตานะคะ อย่าลืมการสังเกตรูปตานะคะ ใส่แสงเงาขาวเทาดำง่ายๆนะคะ คือแยกแยะแสงเงานะคะ ขาวเทาดำนะคะ ให้ชัดเจนนะคะ เราก็สามารถวาดรูปได้ง่ายขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ดู ดูนะคะ ลักษณะการที่ครูปูวาดให้ดูนะคะ อันนี้ครูปูจะวาดแบบง่ายๆนะคะ ดูแบบง่ายๆนะคะ แต่ว่าสังเกตรายละเอียดนะคะ ทุกครั้งนะคะที่ครูปูมาแนะนำวิธีการวาดรูปให้ดูนะคะ ก็จะไม่ลืมที่จะสังเกตรายละเอียดนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ลองฝึกสังเกตนะคะ ช่างสังเกตนะคะ เวลาเราวาดรูปนะคะ ดูต้นแบบนะคะ ตีแบบให้ออก แล้วก็สังเกตรายละเอียดนะคะ ว่าลักษณะเป็นยังไงนะคะ คิ้วกับตาเขาชิดกันมากเลยนะคะ นะคะ ในวัยสาวนะคะ แคทเธอรีนนะคะ ดาราสาวชาวฝรั่งเศสนะคะ อืม อันนี้ครูก็เลือกรูปมาวาดให้ดูกันนะคะ แบบทั้งวัยสาวแล้วก็วัยสูงวัยนะคะ ก็ลองเลือกรูปพอดีเป็นรูปขาวดำนะคะ ก็ทำให้เราแยกแยะแสงเงาได้ง่ายไง ใช่ไหมคะ ถ้าเราเลือกรูปมาวาดนี้นะคะ ครูก็จะใส่ขนตานะคะ ขนตา ใช้ paper stump ช่วยเกลี่ยก็ได้นะคะ จะได้ดู soft ขึ้นนะคะ อันนี้ก็เกลี่ยด้วย paper stump เลยนะคะ เบ้าตาล่างนะคะ แล้วก็ เกลี่ยสันจมูกขึ้นมานะคะ เพื่อที่เราจะได้วาด ดวงตานะคะ อีกข้างหนึ่งได้ง่ายนะคะ ดูลักษณะรูปตานะคะ ล่างด้วยดินสอไปเลยนะคะ เบาๆมือหน่อยนะคะ ช่วงล่างภาพนะคะ ใช้ น้ำหนักมือที่เราสามารถบังคับแล้วก็เอาอยู่นะคะ ที่เอาอยู่ ดินสอกด สี่ บี เอาอยู่ ถ้าคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่อาจจะไม่เข้าใจ ก็คือแท่งเดียวเอาอยู่หมายถึงว่าเราก็ต้องรู้วิธีจับ บังคับน้ำหนักมือนะคะ รู้จักบังคับน้ำหนักมือของเราด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราลงเข้มเกินไปมันก็จะเข้มใช่ไหมคะ เพราะว่าน้ำหนักมีขาวเทาดำจำกันง่ายๆสไตล์ที่ครูปูแนะนำไปนะคะ เราก็จะวาดรูปกันได้ง่ายขึ้นนะคะ เมื่อเราแยกแยะ น้ำหนักสามน้ำหนักนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะ เออมีช่วงไหนดำเราก็ไป เอ่อเน้นนะคะ เน้นให้เข้มขึ้นเลยนะคะ ช่วงไหนที่เป็นเทาก็เบามือหน่อยนะคะ น้ำหนักเทาเบามือหน่อยนะคะ แล้วน้ำหนักขาวเราก็เว้นว่างไว้เลยนะคะ ก็หรืออีกวิธีหนึ่งก็อาจจะใช้สีโปสเตอร์มาแต้ม หรือว่า paper ขออภัยค่ะ liquid paper นะคะ มาช่วยได้นะคะ เป็นตัวช่วยได้นะคะ อันนี้นะคะครูก็จะ วาดให้ดูกันนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้ใครอยากวาดรูปด้วยดินสอกด สี่ บี นะคะ ง่ายๆนะคะ แท่งเดียวนะคะ อยู่ที่เราสามารถบังคับน้ำหนักมือนะคะ ก็ดูไปนะคะ เผื่อเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้ทุกคนอยากลุกขึ้นมาวาดรูปกันนะคะ อันนี้นะคะ เราก็เน้นขอบตานะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะโฟกัสที่ดวงตา เราก็จะได้ดวงตาทั้งสองข้างมาแล้วนะคะ เราเริ่มโฟกัสที่ดวงตาก่อนนะคะ แล้วเราก็ถึงจะมา วาดจมูกนะคะ เราดูลักษณะจมูกนะคะ ปีกจมูกอยู่ตรงกับ หัวตาเข้ามาหน่อยนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวชั้นตาตรงนี้ ชั้นตานะคะ เราก็ ลากปีกจมูกลงมานะคะ กะระยะด้วยนะคะว่าความ ห่างจากหัวตาลงมาประมาณเท่าไหร่นะคะ อันนี้เน้นด้วยดินสออีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้เข้มขึ้นนะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่แสงเงานะคะ ใส่ ช่วงจมูกนะคะ รูปจมูกเป็นยังไงนะคะ มีเส้นอะไรบ้างนะคะ นี่คือครูปูจะ บรรยายรายละเอียดนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ได้เข้าใจว่าการที่เราจะมาวาดรูปคนเหมือน เราจะต้องสังเกตอะไรบ้างนะคะ ลักษณะนะคะ ใต้ปีกจมูกนะคะ ก็จะมีน้ำหนักเทาๆหน่อยนะคะ เออขออภัยค่ะ ใต้จมูกนะคะ ไม่ใช่ใต้ปีกนะคะ ปีกจมูกก็คือด้านข้างนะคะ ใต้ จมูกก็จะมีเงาออกสีเทาๆหน่อยนะคะ ถ้าเข้มไปนะคะ ก็ จุ่มออกด้วย ยางลบดินน้ำมันนะคะ ต่อไปเรามาวาดฟันนะคะ ฟันเรียงสวยงามนะคะ ยิ้มแบบ ปากกระจับเลยนะคะ อันนี้นะคะ หยักปากนะคะ แล้วก็ ความกว้างของ ปากนะคะ ออกไปเท่าไหร่ จะเชิดขึ้นหน่อยนะคะ ช่วงปากนะคะ จะดูแบบ ยิ้มแบบ เชิดขึ้นนะคะ อันนี้ก็เน้นเน้นนะคะ ใส่ขนตานะคะ ขนตา ขนตาบนนะคะ สังเกตว่ามีขนตาช่วงไหนบ้างนะคะ เราก็จะวาดได้ ออกมาใกล้เคียงที่สุดนะคะ ต่อไปแล้วก็ใส่ ช่วงริมฝีปากบนนะคะ ด้วยน้ำหนักเทาๆนะคะ จะไม่เข้มนะคะ ครูเน้นมือหนักมือไปแล้วนะคะ ครูก็จะจุ่มออกหน่อยนะคะ ด้วยยางลบดินน้ำมันนะคะ เอามาใส่ก้านพลาสติกเข้าจะได้จับได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ประยุกต์ใช้อุปกรณ์กันไปนะคะ แล้วแต่เราจะได้จับถนัดขึ้นนะคะ เขาก็มาเป็นก้อนเป็น เอ่อ เป็นก้อนคล้ายดินน้ำมันนะคะ สี่เหลี่ยมนะคะ เราก็มา เอ่อ พันก้านพลาสติกนะคะ เราก็จะได้ใส่ได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้นะคะครูก็จะวาดให้ดูนะคะ จะได้ทุกคนจะได้อยากวาดรูปกันบ้างนะคะ เห็นไหมคะ มีดินสอแท่งเดียวเลย เอาอยู่ ถ้ารู้วิธีบังคับน้ำหนักมือของเรานะคะ ครู เอ่อ จะวาดเธอก็เป็นคนมีชื่อเสียงนะคะ คือเป็นดาราของฝรั่งเศสนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะมาวาดซี่ฟันนะคะ โค้งล่างซี่ฟันไปเลย เห็นไหมคะ วิธีการวาดซี่ฟันนะคะ วาดหยักช่วงบนของเหงือกนะคะ แล้วก็ช่วงล่างนะคะ เราจะเว้นตรงไหนบ้างนะคะ ให้เราดูกันไปทีละส่วนนะคะ ตรงไหนเข้มเน้นตรงนั้นขึ้นมานะคะ ฟันก็จะได้ ชัดเจนขึ้นเป็นซี่ขึ้นมานะคะ อันนี้ครูจะมาวาดให้ดู ให้ทุกคนได้ลองฝึกกันดูนะคะ สไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ก็ประยุกต์ใช้กันไปนะคะ ตามที่เราถนัดนะคะ อาจจะมาดูครูปูวาดแบบนี้นะคะ แต่เราอาจจะแบบ ประยุกต์แบบอื่นก็ได้นะคะ แต่อันนี้อาจจะเป็น guideline นะคะ ให้ทุกคนนะคะ เออลองวาดแบบนี้ดูบ้างนะคะ แบบง่ายๆนะคะ ไม่มี ตีสเกลอะไรเลยนะคะ ให้ทุกคนวาดกันแบบสบายๆ freehand นะคะ การวาดรูปที่สนุกคือการใช้มืออย่างอิสระนะคะ ในการวาดนะคะ ครูรู้สึกว่าจะพูด <laughs> พูดเยอะไปหน่อยไปหรือเปล่าคะ นะคะ นี่นะคะครูก็จะ capture ใบหน้าของเธอนะคะ ให้ออกมาใกล้เคียงที่สุดนะคะ นี่นะคะเราก็จะมาวาดกันนะคะ ต่อไปรอยยิ้มของเธอนะคะ เธอก็จะมี แก้ม นูนขึ้นมานะคะ พวงแก้มนูนขึ้นมานะคะ หลังจากที่เธอยิ้มอย่างกว้างขวางนะคะ รอยยิ้มแบบพิมพ์ใจนะคะ กว้างขวางนะคะ รอยยิ้มที่จริงใจนะคะ เปิดเผยนะคะ รอยยิ้มที่ยิ้มแบบนี้นะคะ ยิ้มกว้างนะคะ อืม เราก็จะมาวาดกันนะคะ ต่อไปนะคะ เรา capture ได้ครูปูก็จะมา ระบายช่วงปากของเธอนะคะ จะออก เทาๆนะคะ น้ำหนักเทาธรรมดานะคะ ต่อไปเรามาวาดช่วงคางนะคะ กะระยะช่วงคางนะคะ ช่วงคางประมาณไหนนะคะ เราก็ล่างไปเลยนะคะ ดูนะคะ อย่างนี้จะง่ายกว่านะคะ ถ้าเราวาดรูปหน้าบางทีนะคะ ก็มีคำถามทุกครั้งใช่ไหมคะ ถ้าเออจะเริ่มวาดจากรูปหน้าก่อน หรือว่าจะวาดจากตาก่อนนะคะ จะมีคำถามนี้นะคะ ที่ครูปู เอ่อมีประสบการณ์มานะคะ ถ้าใครมาถามนะคะ วิธีการวาดใบหน้าคนนะคะ มักจะถามคำถามนี้นะคะ ว่าจะเริ่มวาดใบหน้ารูปหน้าก่อน หรือว่าวาด ดวงตาก่อนนะคะ ครูปูก็เคยบอกนะคะ ตอนคลิปแรกๆนะคะ ว่า สมัยที่ครูปูเริ่มวาดก็วาดรูปหน้าก่อนนะคะ พอใส่ตามันก็เป๊ะเป๊ะมากเลยนะคะ แต่พอวาดไปวาดไป เอ๊ะ มันทำไมไม่ลงตัว นะคะ ไม่ลงตัวเราก็ เปลี่ยนแนวใหม่นะคะ พอไม่ลงตัวเราก็เริ่มโฟกัสที่การวาดดวงตาก่อนเลยนะคะ อันนี้เราก็ จะมา เห็นไหมคะ เราก็จะมาวาด หน้าของเธอนะคะ ก็คือ แคทเธอรีน เดอเนิฟนะคะ เดอเนิฟนะคะ นี่นะคะ ครูก็จะมาวาดให้ดูกันนะคะ ในคลิปนะคะ แล้วก็มาใส่นะคะรายละเอียดนะคะ เส้นผมนะคะ ดูโครงร่างของเส้นผมและทิศทางเส้นผมนะคะ ดูช่วงใบหูด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เราก็สังเกตรายละเอียดนะคะ ก็นี้นะคะ ก็ลากโบไปนะคะ แล้วครูบอกบอกตั้งแต่ต้นคลิปว่าเราจะมาวาดคนกับสัตว์ใช่ไหมคะ เธออุ้มสุนัขตัวโปรดของเธอนะคะ ดังนั้นเราก็จะมาวาดสุนัขตัวโปรดของเธอด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะล่างไว้ก่อนนะคะ เพื่อมาระบายนะคะ ใส่รายละเอียดทีหลังนะคะ เรามาวาดหัวสุนัขกันก่อนนะคะ เพื่อจะได้ ง่ายขึ้นนะคะ ในการวาดนะคะ ต่อไปเรามาวาดหัวสุนัขนะคะ ลักษณะหัวสุนัขครูจะใช้เส้นเลยนะคะ ลากไปตามที่เห็นนะคะ หน้าผากหน้าใจของเขาก็โหนกขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็ เออ นี่นะคะ เราก็ใส่นะคะ ใส่ใบหูนะคะ ให้สุนัขตัวน้อยนะคะ ใส่ใบหูแล้วก็ล่างนะคะ พยายามฝึกลากเส้นให้เยอะๆนะคะ ถึงจะได้วาดออกมาได้สนุกนะคะ ถ้าเราฝึกวาดลากเส้นนะคะ นี่นะคะ ใบหน้านะคะ อุ๊ย ขออภัย <laughs> ขออภัยนะคะ ดินสอไส้หักอีกแล้วนะคะ ก็ใส่ดวงตานะคะ ดวงตาของสุนัขนะคะ มีรอยย่นตรงหน้าผากหน่อยนะคะ สงสัยกำลังเครียดนะ <laughs> ขมวดคิ้วนะคะ ขมวดคิ้ว ก็ใส่จมูกนะคะ จมูก ต้องวาดยังไงนะคะ ท้าทายความสามารถนะคะ ว่าจะออกมาเป็นสุนัขหรือเปล่านะคะ นะคะ ออกมาเป็นสุนัขหรือเปล่า เราก็ต้อง เอ่อ ท้าทายนะคะ ตัวเราเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ ก็วาดลำตัวของเขา เจ้าสุนัขนะคะ อันนี้นะคะ ก็เป็นประเภทลายเส้นนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นสุนัขไหมคะ ดูนะคะ ต่อไปเรามาวาดโบของเธอนะคะ วาดโบติดผมนะคะ ช่วงโบติดผมนะคะ ก็ เน้นนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบ น้ำหนักเทาๆนะคะ ก็ใส่ โบให้เธอนะคะ ระบายช่วงโบนะคะ แล้วก็ระบาย เอ่อ ลาก ร่างภาพโบนะคะ ไว้นะคะ อืม ก็จะเป็น โบคาดผมนะคะ แล้วก็ระบายเข้มไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราเห็นช่วงไหนเข้มนะคะ เราก็ระบายไปเลยนะคะ นี่หลักการง่ายๆนะคะ ขาวเทาดำจำกันง่ายๆสไตล์ครูปูนะคะ ก็คือระบายไปเลยนะคะ เพื่อที่จะ ง่ายต่อการแยกแยะ น้ำหนักแสงเงานะคะ น้ำหนักของแสงเงานะคะ อันนี้ก็ช่วง เข้มเหมือนกันนะคะ นี้นะคะก็ตวัด ตวัด ปลายดินสอนะคะ ดูทิศทางของเส้นนะคะ เส้นผมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโบที่เข้มๆนะคะ ก็ให้เราระบาย เข้มๆไปเลยนะคะ ค่อยใช้ paper stump เกลี่ยทีหลังก็ได้นะคะ ใช้ paper stump เกลี่ยนะคะ หลังจากที่เราระบายไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ระบายช่วงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะวาด ง่ายๆนะคะ แบบง่ายๆนะคะ แบบสเก็ตง่ายๆนะคะ เป็นภาพสเก็ตแบบง่ายๆนะคะ ต่อไปนะคะ ผมนะคะ ช่วงผมนะคะ ลงรายละเอียดนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นออกแนว สเก็ตนะคะ ตรงนี้นะคะ เข้มนะคะ เน้นไปเลย แล้วก็ช่วง ช่วงนี้นะคะ เป็นลักษณะ ผมนะคะ รวบ รวบขึ้นไปนะคะ ก็ดูทิศทางนะคะ ทิศทางผมนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ ภาพแบบ Sketch แบบง่ายๆนะคะ แบบรวดเร็วนะคะ ครูก็จะแบบมา Sketch ให้ดูอย่างรวดเร็วนะคะ ระบายช่วงไหนเป็นสีดำนะคะ ให้เราใส่เข้าไปเลยนะคะ ช่วงไหนเป็นสีดำนะคะ ก็เน้น เน้นเข้มไปเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เราต้องการผลัก น้ำหนัก ให้เข้มนะคะ เราก็จะ อันนี้ออกแนว Sketch นะคะ วาดรูปง่ายๆ ภายในเวลาอันรวดเร็วนะคะ เน้นไปเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราก็ Sketch แบบง่ายๆ ทุกคนสามารถวาดกันได้นะคะ ดูทิศทางผมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ เข้ามาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวครูขอลบตรงนี้หน่อยนะคะ ช่วงฟันนะคะ เราจะมาเน้นซี่ฟันกันนะคะ ให้ชัดเจนเป็นซี่ซี่นะคะ นี่นะคะ ก็เป็นซี่ฟันนะคะ ก็ใส่รายละเอียดของผมเข้าไปนะคะ Sketch แบบง่ายๆ รวดเร็วนะคะ เราอาจจะแอบ Sketch เอ่อ วาดภาพใครก็ได้นะคะ นั่งทีเผลอนะคะ ตอนเด็กๆนะคะ ไม่เด็กนะคะ ก็ตอนที่ครูปูฝึกวาดใหม่ๆนะคะ แอบ Sketch คุณพ่อบ้างนะคะ นั่งดูทีวี แอบ Sketch น้องนั่งอ่านหนังสืออะไรแบบนี้นะคะ ก็จะลองฝึกนะคะ ฝึกมือทุกที่เลยค่ะ จนตอนนี้มือแบบชามากแล้วนะคะ ใช้งานเยอะเกินนะคะ <laughs> นะคะ ก็ วาดมาแบบเยอะมากนะคะ ตอนนี้ เออ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ครูก็มาวาดให้ดูกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ แบบง่ายๆนะคะ ให้ทุกคนสามารถ Sketch ภาพแบบง่ายๆได้นะคะ โดยโฟกัสกันที่ดวงตากันก่อนนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้ทุกคนอยากลุกขึ้นมาวาดรูปกันนะคะ แบบง่ายๆนะคะ สไตล์ครูปูนะคะ มาแนะนำวิธีการวาดรูปแบบ Sketch ภาพหน้าคนนะคะ และก็ภาพสัตว์ด้วยนะคะ แบบง่ายๆนะคะ อันนี้เราก็ระบายไปเลยนะคะ ถ้าเป็นน้ำหนักเข้มนะคะ เสื้อนะคะ เสื้อสีเข้มนะคะ ก็ระบายนะคะ เพื่อจะได้ผลักน้ำหนักใบหน้าของสุนัขให้ขึ้นมานะคะ อืม โอเคค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ครูปูก็มาวาดให้ดูกันเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้ใครหลายๆคนนะคะ อยากลุกขึ้นมาวาดรูปกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ลองฝึกดูนะคะ ครูว่า ไม่น่าจะยากนะคะ เป็นอะไรที่ง่ายๆนะคะ ดูเส้นนะคะ แล้วก็แยกแยะน้ำหนักขาวเทาดำให้ชัดเจนนะคะ วันนี้นะคะครูปุ๊กก็มาวาดให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะคะ หวังว่าจะได้รับประโยชน์นะคะ ใครที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง หวังว่าจะได้รับประโยชน์กลับไปบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้ก็ เอ่อครูปูขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ